สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับรายการข้อคิดรอบตัวเข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจในเรื่องราวในทุกมุมที่อยู่รอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราทั้งสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจะได้พบกับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณครับที่ท่านจะได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับแง่คิดดีๆสาระดีๆฝากผ่านทางรายการในวันนี้ครับ
ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์
และผมรณกร อิ่มกำชัยครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับความรู้สึกหรือว่าอารมณ์โกรธนะครับที่เกิดขึ้นกับใครหลายๆครั้งนำไปสู่การทะเลาะกันนะครับทำให้เราจะเกิดคำคำหนึ่งครับนั่นก็คืออารมณ์เหนือเหตุผลนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ แต่พอเราจะต้องคิดต้องวางแผนนะคะ เราจะต้องพลิกกลับมาใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ค่ะ จนทำให้เราเชื่อว่าเหตุผลและอารมณ์เนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเสมอค่ะ
ถูกต้องครับแต่ว่าในหลายๆครั้งครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับความเสียหายก็จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเราใช้เหตุผลมากเกินไปครับความเครียดก็จะเกิดได้เช่นเดียวกันครับ
และในวันนี้นะคะเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ค่ะ จะมาให้คำตอบเรื่องความสมดุลระหว่างเหตุผลและอารมณ์นะคะ ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งอารมณ์และเหตุผล ในทุกๆวันเราไม่สามารถที่จะใช้อารมณ์อย่างเดียว หรือเหตุผลเพียงอย่างเดียวในการดำรงชีวิตได้ แล้วเราจะปรับสมดุลมันได้อย่างไร ด้วยความเมตตาของพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับประโยคที่ว่าอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเนี่ยครับจะนำมาซึ่งเรื่องหรือว่าผลลัพธ์ที่ไม่ดีเนี่ยความจริงเป็นเช่นนั้นเสมอไปไหมครับพระอาจารย์
จริงๆคนเรานี่นะ มันมีทั้งเหตุผลและอารมณ์ผสมผสมกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อยู่ที่ว่าจะมากหรือจะน้อยเท่านั้นเอง จะหนักไปทางไหน ใช้อารมณ์เยอะหรือใช้เหตุผลเยอะ แต่แม้คนที่เป็นดูมีเหตุมีผล เขาก็ยังมีอารมณ์ในการตัดสินใจอยู่ดีอะ แต่โดยทั่วๆไป ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญคอขาดบาดตายนะ คนส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักเรื่องเหตุผลเยอะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กเรียนหนังสือ คงมีเด็กจำนวนไม่น้อย โอ้ยวันนี้เนี่ย ง่วงนอนไม่อยากตื่น เมื่อคืนเล่นเกมเพลินไปหน่อย แต่เดี๋ยวถ้าตื่นไม่กลิ้งแล้วไม่ตื่นตอนนี้เนี่ยไปโรงเรียนไม่ทัน สุดท้ายต้องตื่นไหม คนส่วนใหญ่ก็ต้องตื่น ทั้งที่ที่ตามอารมณ์แล้วเนี่ยอยากจะนอนต่อไม่อยากตื่น แต่ยังไงเนี่ยแม่ปลุกปั๊บเนี่ยก็ยังไงก็ต้องตื่น เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ไปโรงเรียนแล้วเป็นเรื่องแน่ นี่คือเหตุผลมันทำงาน เอาชนะเรื่องอารมณ์ได้ หรือว่าคนไปทำงานเนี่ย โอ้ยเช้ามาไม่อยากลุกเลย แล้วก็เลยไม่ลุกได้ไหม ไม่ทำงานไปสายทำได้ไหม เฮ้ยทีสองทีแบบมันสุดๆจริงๆอาจจะพอได้ แต่บ่อยๆสงสัยเนี่ยเจอสองขาวแน่ <laughs> คนก็ไม่กล้า เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญไง ที่จะทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายกระทบกระเทือนมาก หรืออย่างในโรงเรียนมีเพื่อนชวนหนีเรียนกระโดดออกนอกรั้วโรงเรียนไปเที่ยวเนี่ย ไปไหม อารมณ์จริงๆบางคนเออไปเที่ยวนอกมันน่าจะสนุกกว่า แต่ว่าคนส่วนใหญ่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็เลือกไม่ไป เพราะว่ารู้สึกว่าผลเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรง ไม่คุ้มกัน นั่นคือเหตุผลทำงานชนะอารมณ์ นี่กรณีเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ผลกระทบมันไม่ได้หนักหนาอะไรมากเนี่ย คนก็มีแนวโน้มจะตัดสินใจตามอารมณ์เยอะหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็ประกอบกัน ส่วนที่ว่า เอ๊ะ แล้วมันยังไงล่ะ ก็มันก็เป็นอย่างนี้ คือก็มันเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำตามอารมณ์แล้วมันไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ มันได้ความสบายใจ คนก็ทำ มันก็แค่นั้นเอง เจริญพร
พระอาจารย์คะ แล้วกับ product สินค้าที่เขาใช้อารมณ์อะค่ะ มักจะขายได้ราคาดีแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้ด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้ากรณีซื้อสินค้าเกิดคนทำงานอุตส่าห์เหนื่อยนะ ฝืนใจตัวเองไม่อยากทำก็ต้องพยายามตั้งใจทำ บางทีถูกหัวหน้าดุลูกค้าต่อว่าก็ต้องปั้นหน้ายิ้มเพราะว่าลูกค้าสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็รู้สึกตัวเองมีแรงกดดันอยู่ในใจ ถึงคราวได้เงินเดือนมาแล้วผลตอบแทนมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องตามใจตัวเองมั่ง ก็จะใช้จะจ่ายเนี่ย แล้วไปซื้อบางอย่างที่ อยากซื้อ รู้สึกเป็นแบรนด์เนมซื้อแล้วมัน มันโก้โก้ดีนะ ไปซื้อแล้วก็ผลคืออะไรเอ่ย ผลคือคนขายก็ได้ตังค์ <laughs> คนซื้อก็เสียตังค์ใช่ไหม <laughs> คนขายก็ได้กำไรไป เพราะว่าเขาสามารถผลิตสินค้าที่ตอบสนองอารมณ์ของผู้ซื้อได้ ส่วนคนซื้อ รู้ แต่ว่าก็อยากซื้ออ่ะ ก็ซื้อ เพราะว่าเขาเสียตังค์ก็จริง แต่เขาเต็มใจเสีย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็สมประโยชน์ทั้งผู้ซื้อแล้วก็เอ่อผู้ขาย มันก็ไปกันได้ อย่างเอาโทรศัพท์มือถือ แบรนด์เนมบางยี่ห้อ เรารู้นะว่าเขาทำออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห กำไรเยอะมากเลย บริษัทก็แถลงผลกำไรเป็นข่าวไปทั้งโลกเนี่ย โอ้โห ปีนี้กำไร ห้าหมื่น ล้านเหรียญ แล้วก็บอกด้วยว่ามือถือเนี่ย เครื่องนึงที่ขายออกไปกำไรมาจิ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายหมื่นหนึ่งบริษัทกำไร สี่พัน นะ เอากำไรเยอะไหม เยอะนะ แต่คนก็ยังซื้อ เพราะว่ารู้สึกว่าซื้อแล้วมันถือแล้วมันโก้ เป็นการแสดง status อย่างหนึ่ง รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสังคมของคนใช้มือถือยี่ห้อนี้นะที่มันโก้โก้หรูๆนะถือแล้วต้องแบบมีโชว์ๆหน่อยว่า <laughs> มือถือยี่ห้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าจะเป็น ปากกาจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก็ตามเนี่ย ถ้า สินค้าแบรนด์เนมผลิตในจีนนะโรงงานนั้นเลยเนี่ย แปะแบรนด์เนมนั้นลงไป สมมติว่าขายกระเป๋าใบละใบละแสน ถ้าเอาแบรนด์เนมออกโรงงานผลิตแต่ไม่มีแบรนด์เนมเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเพราะผลิตโรงงานเดียวกันราคาจะเหลือหมื่นเดียว ถามว่าคนอยากจะซื้ออันไหน บางคนก็บอกอยากจะซื้อแบบที่มีแบรนด์เนมแปะ แม้แสนหนึ่งก็ยอมจ่าย ทั้งทั้งที่กระเป๋ามีคุณค่าเท่ากันหิ้วได้เหมือนกันทนเท่ากันเพราะมันเหมือนกันทุกอย่างแต่ไม่มีแบรนด์เนมแปะ แล้วหมื่นหนึ่งคนก็ไม่เอาเพราะว่าเขาอยากรู้สึกว่ามันแสดงความโก้แล้วมันตอบสนองความอยาก โก้ของตัวเองของคนได้ นั่นคือมนุษย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยนักการตลาดส่วนใหญ่เขาจะรู้แล้วว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้ออะไรนะตัดสินใจตามอารมณ์ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเหตุผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเสร็จพอคิดว่าจะซื้อปั๊บเหตุผลเคยทำงานว่าทำไมถึงซื้ออ๋อถึงแม้มันจะแพงนะแต่มันแสดง status สังคมรอบข้างดูดีมันอาจจะมีผลต่อภาพลักษณ์ของเรา ทำให้ส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานไปติดต่อลูกค้าลูกค้าดูเชื่อถือเรามากกว่า ผลตอบแทนมันอาจจะคุ้มค่ามากกว่าที่เราจ่ายเงินไปนะ เพราะอยากซื้อไงตัดสินใจไปแล้วว่าซื้อ ถึงหาเหตุผลมารองรับนี่มนุษย์มันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าคิดเหตุผลแล้วก็ตัดสินใจซื้อมันเอาอารมณ์ตัดสินใจแล้วหาเหตุผลมารองรับเพื่อให้ตัวเองสบายใจ เท่านั้นเองนั่นคือมนุษย์งั้นนักการตลาดปัจจุบันเนี่ยจับประเด็นนี้เป็นหลักเลยว่า อย่าไปนั่งบอกแต่เพียงว่าสินค้านี่ดีมากทุกอย่างอะไรต่างๆเนี่ยแค่นั้นไม่พอ เพราะคนตัดสินใจด้วยเหตุผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องพยายามจับอารมณ์ของลูกค้าให้ได้แล้วนำเสนอให้เขารู้สึกว่าเออเข้าท่าวิธีการที่เขาเลือกแล้วมันง่ายก็คือว่าหาคนที่มีชื่อเสียงใช่ไหมจะเป็นนักร้องนักแสดงนักกีฬาก็แล้วแต่แล้วก็มาใช้คนดูดูดูปั๊บโอ้คนนี้ที่เราชอบก็ยังใช้เลยเกิดความรู้สึกอยากจะใช้มั่งแค่นั้นเองอ่ะ เดี๋ยวนี้โฆษณาแฝงก็เยอะเลยใช่ไหมในภาพยนตร์ในละครในซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีโฆษณาแฝงว่า พระเอกนางเอกใช้สินค้าตัวนี้คนดูดูปั๊บเห็นปุ๊บเนี่ยอยากใช้มั่ง แค่อะไรล่ะไปกินบะหมี่ปุ๊บเนี่ยเอ้ยเกิดความรู้สึกนึกอยากกินบะหมี่ขึ้นมาทันที <laughs> ยี่ห้อนี้อย่างเงี้ยคือใช้อารมณ์เป็นตัวเร้าตัวกระตุ้นนี่คือมนุษย์ เจริญพร
ถ้าที่ฟังพระอาจารย์ก็คือหมายถึงว่าการบริโภคสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์นำเหตุผลครับพระอาจารย์ แต่ทีนี้พอกลับมาสู่วิถีชีวิตประจำวันหรือว่าการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเช่นบางครั้งเราทะเลาะกับเพื่อนแบบนี้ครับพระอาจารย์ จะทำยังไงให้เหตุผลนำอารมณ์ได้หรือว่าเราจะสร้างจุดสมดุลระหว่างอารมณ์กับเหตุผลยังไงได้ครับพระอาจารย์
เจริญพร อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตเราเยอะ คนก็จะเริ่ม <coughs> คิดผลได้ผลเสียมากขึ้น เพราะว่า ผลกระทบมันแรงไง ถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีบางคนว่าเหตุผลทำงานได้มากหน่อย บางคนทำงานได้น้อยหน่อยก็ยังมีความแตกต่างระหว่างบุคคลไป ทำยังไงจะให้คนที่ใช้เหตุผลน้อยเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้น เพื่อป้องกันผลกระทบ ในด้านลบความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ย ท่านใช้คำว่าต้องใคร่ครวญดูก่อนแล้วจึงลงมือทำ คือใคร่ครวญคิดตึกตรองก่อนที่จะพูดจะทำอะไรออกไป อย่าโป้งป้างออกไปเลย คือเรื่องการทำอะไรด้วยอารมณ์นี่นะ สิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นอารมณ์นะมันมีสามอย่าง คือหนึ่ง ความรักหรือความโลภอันนี้เป็นกิเลสตระกูลเดียวกันนะ คือความอยากนั่นเองอ่ะ เป็นตัวกระตุ้น อันที่สองคือตระกูลโทสะความโกรธ อันที่สามคือตระกูลโมหะความหลง ในแง่ความอยากเนี่ยอันนี้เราพอเข้าใจเห็นกันอยู่ทั่วๆไปนี่ใช่ไหม สินค้าที่ขายก็ตรงกระตุ้นตรงนี้กระตุ้นความอยากรู้สึกว่า มันแสดง status เป็นส่วนหนึ่งของ สมาชิกของผู้ใช้สินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อนั้นมีความรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ภาพลักษณ์ที่มันโก้หรูที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจึงมีมูลค่าของแบรนด์เกิดขึ้นซึ่งแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยมีมูลค่าแบรนด์เนี่ยเป็นหมื่นๆล้านเหรียญเลยนะ เพราะกว่าจะสร้างแบรนด์ได้มันยากแต่พอสร้างแบรนด์ติดตลาดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผลิตอะไรออกมามันก็ขายได้ขายดีกำไรเยอะไปหมดเนี่ย ในด้านที่สองคือ แรงกระตุ้นด้านความโกรธเรื่องโทสะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องขายสินค้าแล้วมักจะเกิดจากชีวิตประจำวันเป็นหลัก ซึ่ง โทสะเนี่ยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เกิดง่าย จริงไหม ปุ๊บปั๊บอะไรผิดหูผิดตาขึ้นมาทีเนี่ยอารมณ์วึด บางทีแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยขึ้นเลยนะ เกิดง่าย หายเร็ว บทข่าวจะหายหายเลยนะ ก็คือพอรู้ว่าอ่ะเข้าใจผิดปั๊บเนี่ยปุ๊บหายเลย แต่มีโทษมาก เหมือนไฟไง ไม้ขีดปุ๊บเดียวเนี่ย เผลอเดี๋ยวเดียวเนี่ยไหม้บ้านแล้ว แต่ถ้าเกิดน้ำมาดับมันก็ดับได้แต่ว่าบ้านมัน เป็นเถ้าถ่านไปแล้ว งั้นโกรธขึ้นมาปั๊บเนี่ยควักปืนยิงเปรี้ยงเขาตายไปเลยเสร็จแล้วเป็นไง ตายละทำไงดีอะ ตอนยิงมันสะใจหน่อยนึง แต่พอเขาตายเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจจับเป็นไงหนี ต้องหัวซุกหัวซุนยี่สิบปี <laughs> จนกว่าคดีจะหมดอายุความเนี่ย คุ้มไหม ไม่คุ้มเลยเนี่ยเกิดง่ายหายเร็วแต่มีโทษมากแล้วก็มักจะต้องมาสำนึกเสียใจทีหลังไม่น่าเลยไม่น่าเลย ตัวเองก็ต้องมีความทุกข์มากคอยหลบหนียิ่งถ้าเกิดถูกจับได้ไปถูกขังคุกเนี่ยก็แย่แล้วยังมีวิบากกรรมจากการฆ่าตรงนั้นเนี่ยปาณาติบาตตายแล้วตกนรกอีกเนี่ย มันหนักยิ่งกว่าติดคุกซะอีกเนี่ย ผลเสียตามมาเป็นพรวนเลย ถ้าตัดไฟต้นลมเนี่ยก่อนได้ไม่ไปทำตาม ความอยากตัวเองตามความโกรธตัวเองเนี่ยนะไม่ทำตามอารมณ์จากแรงกระตุ้นด้วยโทสะตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใช้เหตุผลในการไตร่ตรองแล้วเออไม่เอาไม่คุ้มหยุดดีกว่าเนี่ยอันนี้ดีกว่า อันที่สามคือความลุ่มหลงมัวเมาเป็นไงติดเกมเอ่ยไปหลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่ดีทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะหลงในด้านอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จมมัวเมากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจนกระทั่งว่าวิถีชีวิตมันบิดเบี้ยวผันแปรไปหมดเนี่ยเสียสุขภาพเสียการงานทุกอย่างย่ำแย่ไปหมด เพราะฉะนั้นแรงกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทั้ง ความอยากทั้งความโกรธและความหลงเนี่ยมันเสียหมด เราก็ต้องไตร่ตรองให้เห็นความจริงตรงนี้ให้ชัดว่าเออ ถ้าเราทำอะไรด้วยอารมณ์มากๆแล้วก็มันไม่คุ้มนะ งั้นเราก็ต้องฝึกยับยั้ง ชั่งใจจะทำยังไงเอ่ย เริ่มจากวิถีชีวิตประจำวันก่อนเช่นว่า คุมเวลานอน เล่นเกมติดเกมแล้วเนี่ยอย่าติดลมจนกระทั่งว่าตีหนึ่งตีสองตีสามอีกนะถึงเวลาอ้าวควรจะเข้านอนเข้านอนพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่สลึมสลืองวงเงีย ไม่ว่าจะเป็นเกมจะเป็นซีรีส์จะเป็นโซเชียลจะเป็นการไปเที่ยวกลางคืนตามผับตามบาร์ดึกๆดื่นๆก็แล้วแต่เราคุมสิ่งเหล่านี้ บางคนดูเหมือนกับว่านอนดึกมันไม่ได้จะผลกระทบอะไรมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราไปตามใจในสิ่งเหล่านี้ปั๊บคุมใจตัวเองไม่ได้เดี๋ยวเรื่องอื่นเราก็จะคุมยากแต่คนไหนที่คุมสิ่งเหล่านี้ได้นะ ถึงเวลาปั๊บมีวินัยในตัวเองไม่ทำตามความอยาก ตรงนี้ได้ปั๊บเราก็จะเริ่มเป็นคนมีเหตุมีผลมากขึ้นในเรื่องอื่นๆตามไปด้วย ให้ฝึกจากสิ่งที่เราเจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่มากๆถึงคราวในที่ทำงานในที่เรียนใครทำอะไรไม่ดีกับเราอยากจะสวนเปรี้ยงไปเลยเนี่ยเออ ทำใจนิ่งๆนึกอะไรไม่ออกภาวนาในใจสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังไปก่อนบอกว่าถ้าโกรธเขาอยากจะว่าเขานะ ให้นึกสัมมาละหังในใจตัวเองก่อนห้ารอบ เอาแค่นี้ไม่มากสัมมาละหัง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 ห้ารอบแค่ไม่ถึงสิบวิเท่านั้นเองอะ แล้วค่อยพูด แค่นี้เองเนี่ยเชื่อไหมว่าอารมณ์โกรธมันเกิดง่ายแต่ว่ามันหายเร็วไง เราแค่สัมมาละหังไปห้ารอบอย่างนี้นะ ความแรงของการโกรธจากร้อยนะมันจะเหลือไม่ถึงสิบแล้ว อะไรแค่สิบวินี่เหรอ ความโกรธจากร้อยเหลือไม่ถึงสิบถ้าไม่ถึงสิบเนี่ยเราคุมอยู่ละ แล้วก็จะสามารถมีสติตั้งหลักได้ที่จะเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม ไม่ได้พูดไปตามแรงโทสะ ทำให้เราเองต้องมานึกเสียใจภายหลัง ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมีเบรกในใจตัวเองนิดนึง ด้วยการเอาใจมาอยู่พระรัตนตรัยภายใน ถ้าเราได้ทำสมาธิสม่ำเสมอจนกระทั่งรู้หลักปั๊บเนี่ยถึงเวลาปั๊บเอาใจมาหยุดนิ่งตรงนี้นิดเดียวไม่ได้นานสิบวิเงี้ยแป๊บเดียว ไม่ถึงลมหายใจเข้าออกรอบนึงเลย พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะคุมอารมณ์เราได้ เพราะอารมณ์มันมามันก็จะฟึดมาไงที่เสียมากๆก็คือเรื่อง โทสะที่มันเร็วมากที่เกิดแต่ผลเสียมันมหาศาล อารมณ์ความอยากเนี่ยมันเกิดช้ากว่าแต่หายากกว่านะ ความหลงเหมือนกันแต่เราฝึกตรงนั้นด้วย การ มีวินัยในการดำเนินชีวิตเนี่ย เราก็ได้คุมมันแบบสม่ำเสมออยู่แล้วเราก็จะคุมได้ แค่นี้สำเร็จเจริญพร
พระอาจารย์คะแล้วชีวิตที่เต็มไปด้วยเหตุผลจะไม่เครียดเกินไปเหรอคะ
จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ถึงเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปแล้วว่า เรื่องใหญ่ๆคนส่วนใหญ่มักจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจอยู่แล้วถ้าเรื่องใหญ่ๆแต่พอเรื่องย่อยๆอย่างซื้อข้าวซื้อของเล่นเกมอะไรเงี้ยคนก็เอาตามใจตัวเองมั่งงั้นอารมณ์ก็จะมีบทบาทมากหน่อย สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำอะไรต้องคิดเหตุผลทุกเรื่องไปเลย เราแค่ว่า เพิ่มดีกรีของเหตุผลขึ้นไปบ้าง งั้นสิ่งที่เราทำคือว่าเพิ่มดีกรีของเหตุผลขึ้นมาบ้าง พอเป็นอย่างนั้นปั๊บมันเป็นการทำแบบเป็นธรรมชาติ พอดีพอดีของแต่ละคน มันไม่ใช่ว่าเราต้องมาฝืนตัวเอง อย่างคนที่เขามีเหตุผลมากหน่อยเนี่ยเวลาเขาทำเขาไม่รู้สึกว่าอึดอัดเขาเครียดนะเพราะเขาทำจนเป็นปกติ แล้วความจริงพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าหลักธรรมของสัตตบุรุษเนี่ย มีเจ็ดข้อนะ ทำครบเจ็ดข้อคนนั้นเนี่ยคือคนที่ perfect คือหนึ่งรู้จักเหตุสองรู้จักผลงั้นเหตุผลที่เราว่ามันแค่สองในเจ็ดข้อนะเหตุกับผล สามรู้จักตนรู้จักตัวเอง สี่รู้จักประมาณทำอะไรพอดีพอดี พอเรารู้จักตัวเองมันจะประมาณออกใช่ไหมบางเรื่อง ผู้ใหญ่ทำได้เด็กทำไม่ได้ บางเรื่องคนรวยทำได้คนจนไปทำเนี่ยเป็นไงหมดตัว ไปใช้จ่ายแบบเขามันก็หมดตัวเลยใช่ไหมเห็นเขาซื้อของแพงๆใช้จ่ายแพงๆเราอยากจะใช้มั่งเนี่ยมันเกินตัวไปไงมันไม่พอดีงั้นต้องรู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักกาลคือจังหวะเวลาที่เหมาะสมบางเรื่องพูดตอนนี้เสียพูดอีกตอนหนึ่งดี รู้จักชุมชนคือมารยาทสังคมค่านิยมสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลใช้กันเยอะบางคนบอกโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงไหม
จริงค่ะ
อืม
โพสต์เดียวชีวิตเปลี่ยนแปลงหมดเลยเนี่ยเพราะว่า เราต้องเข้าใจชุมชนเข้าใจอารมณ์ของสังคมเนี่ย ต้องจับตรงนี้ให้ได้ข้อที่เจ็ดก็คือ รู้จักบุคคล เรากำลังติดต่อสัมพันธ์กับใครให้รู้อัธยาศัยคนคนนั้นจะได้ปฏิบัติอย่างเหมาะสมจะไปใช้วิธีอย่างเดียวกันกับทุกคนหมดเลยก็ไม่ได้เพราะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน งั้นรู้จักเหตุผลตนประมาณการชุมชนบุคคลครบเจ็ดข้อทำอะไรสำเร็จและชีวิตมีความสุขตลอด พอดีสำคัญที่สุดเจริญพร
พระอาจารย์คะแล้วอย่างการทำสมาธิเป็นอารมณ์หรือว่าเป็นเหตุผลคะ
จริงๆแล้วสมาธิอยู่เหนืออารมณ์และเหตุผล
อืม
อารมณ์คือทำตามอำนาจกิเลสความอยากใช่ไหม แรงขับเคลื่อนคือความอยาก ความโกรธและความหลง แต่ส่วนเหตุผลคือเป็นเรื่องการใช้ความคิดพิจารณา เอ๊ะมันดีไม่ดีควรไม่ควรเนี่ยใช้ความคิด แต่สมาธิเป็นการอยู่เหนือจากความคิด เมื่อใจนิ่งปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความคิดเลยนะ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นในระดับที่สูงกว่าความคิด ท่านเรียกว่าเป็นภาวนามยปัญญา ปัญญาจากการที่ใจ นิ่งเกิดความสว่าง แต่ว่าถ้า การใช้เหตุผลเป็นเป็นแค่ขั้นจินตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการไตร่ตรองนึกคิดเนี่ยนั่นคือเรื่องของเหตุและผล งั้นสมาธิอยู่เหนือทั้งอารมณ์และเหตุผล คิดอะไรไม่ออกให้ออกจากความคิด ทำจิตให้สงบแล้วจะพบทางออก โดยไม่ต้องคิด มันเป็นการรู้ด้วยการเห็น ด้วยญาณทัศนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยพระองค์ตรัสรู้ธรรมได้ก็ด้วยการเห็น แจ้ง ความจริงของโลกและชีวิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เราทำสมาธิแม้ยังไม่ถึงจุดที่หมดกิเลสอย่างพระพุทธเจ้าก็ตาม แต่เมื่อใจเรานิ่งปั๊บเนี่ย สมดุลทุกอย่างจะเกิดขึ้น แล้วอารมณ์เราก็จะคุมได้ด้วย เหตุผลเราก็จะดีขึ้นด้วย เพราะเราได้ฝึกในสิ่งที่เหนือกว่าอารมณ์และเหตุผลไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเรารู้หรือเปล่าเราอยู่ประเทศไทยเมืองพุทธเนี่ยนะ พวกเรามีบุญโชคดีขนาดไหน อย่าปล่อยโอกาสดีนี้ให้ผ่านไปเป็นลิงได้แก้วไก่ได้พลอยนะ รีบเข้าวัดหาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยเถิด ชีวิตเราจะประเสริฐและประสบความสำเร็จทุกๆคน เจริญพร
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่มาให้ธรรมะและข้อคิดดีๆให้กับพวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับจากที่ได้รับฟังพระอาจารย์นะครับจะพบว่าอารมณ์กับเหตุผลนั้นมักจะมาคู่กันเสมอครับโดยเรื่องของอารมณ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากการบริโภคสินค้าหรือว่าเวลาที่เกิดจากกิเลสทั้งสามตระกูลนั่นเองครับส่วนเรื่องของเหตุผลครับจะเกิดขึ้นเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มักเป็นเรื่องใหญ่ๆนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณผู้ชมจะต้องฝึกนะคะใน เจ็ด อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ฝึกในการรู้จักเหตุ สอง ฝึกในการรู้จักผล สาม ฝึกในการรู้จักตนเอง สี่ ฝึกในการรู้จักการประมาณการตนเอง ห้า ฝึกรู้จักกาลเทศะ หก ฝึกในการรู้จักชุมชนหรือว่าสภาวะสังคมนั้นๆ เจ็ด ฝึกในการรู้จักบุคคลนั้นๆที่เราจะพูดคุยด้วย ถ้าเกิดว่าเราฝึกทั้ง เจ็ด อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ
ถูกต้องครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับการนั่งสมาธิหรือว่า meditation นั่นเองครับจะทำให้เรานั้นได้รู้จักจุดสมดุลซึ่งจะนำมาซึ่งเหนือเหตุผลแล้วก็อารมณ์ทั้งปวงครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้ฝึกสมาธินะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมาคู่กันแล้วก็จะหาจุดสมดุลของมันได้อย่างมีศิลปะนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการข้อคิดรอบตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการรวมไปถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ